ตลาดบ้านเฮายามแลงพี่น้อง มีอาหารยามแลงควันทวนทวนอยู่นี่นะ อยู่นี่มีหยังนี่อาหารยามแลง
จ้ามาเลยจ้า
ไส้กรอกอีสานเนาะมาแต่ไสนี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
มีปลาพ้อปลาเพียเนาะปลาย่ออันกบพี่น้องกบบ้านเฮากบตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยอุ้ยมีหน่อไม้ต้มจะเป็นใหม่เนาะงามแท้ๆหน่อไม้ต้มเพิ่นไปเฒ่าไปหามาใหม่ๆบ่นี่นี่ทางบ้านจะเอิ้นหมากอีหยังนี่พี่น้องทางบ้านก็เอิ้นหมากซาเบอร์เนาะและทางประเทศไทยเด้เอิ้นหมากอีหยังก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อนี่แม่นบรรยากาศยามแลงพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ซ่องกสิพาไปหล่อตลาดแลงเมืองคงเซโดนพี่น้องว่าช่วงนี้เขาจะเอาปลาเอาอาหารเอาหยังมาขายในช่วงฤดูฝนมีหยังแหน่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องบรรยากาศตลาดแลงตลาดบ้านเฮายามแลงพี่น้องมีอาหารยามแลงออกมาประมาณบ่ายสามเนาะก็สิมีของกินของยาให้ขายเจ๊หมวยคนงามมามีหยังแหน่เบิ่งมีขนมไข่เนาะเป็นตลาดแลงเมืองคงเซโดนพี่น้องเอ้ยอ่ามีไข่มื้อนี้มีไข่เป็ดนำพี่น้องนี่ไข่เป็ดบ้านเฮาเองเนาะเออคนดังมาขายปิ้งจีนวันนี้มีขนมนำเนาะขนมข้าวจี่บ้านเฮาและนี่สิพามาเบิ่งควันทวนๆนี่บรรยากาศตลาดยามแลงเพิ่นปิ้งซี้นอีกพี่น้องอยู่นี่ควันทวนๆอยู่นี่นะเออ <laughs> ปิ้งเท่าไรเฮ้ยปิ้งละสิบกับปิ้งละห้าปิ้งซี้นเอาปิ้งซี้นหมูอันให้แน่สองไม้เออเอาสองไม้เพราะว่ามื้อเช้าซื้อแล้วปิ้งซี้นยามแลงพี่น้องเฉพาะยามแลงจะน้อยยางมาเอาเด้ออยู่นี่มีหยังนี่อาหารยามแลง
จ้ามาเลยจ้า
ไส้กรอกอีสานเนาะมาแต่ไสนี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
ไส้กรอกอีสานคือมาแต่กรุงเทพ
จ้ามาจากกรุงเทพจ้ามาอยู่เมืองลาวค่ะมาอยู่เมืองลาว
เสร็จ เออ เพิ่นมาอยู่เมืองลาวเนาะมาอยู่เฮิงล่ะบ่
มาอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นจังไดเมืองลาว
เออก็สนุกดีค่ะ
จักว่าคนลาวน่าฮักติโดยเฉพาะผู้ถ่ายคลิปว้า
ใช่ใช่
ใส่ใส่
ใช่แล้ว
นี่เนาะ
สนุกสนุกมาเที่ยวเมืองลาวสนุกเด้อ
อากาศก็ดีเนาะผู้คนก็น่าฮัก
ใช่ใช่
อ่ามาอุดหนุนเพิ่นได้ไส้กรอกอีสานขายจังไดนี่
จ้าคนละสองพันค่ะ
เป็นคอบ่
เป็นลูกๆสอง
โอ้เป็นหน่วยหน่วยละสองพัน สองพันเนาะไส้กรอกอีสานพี่น้องนี่พี่น้อง
ค่ะ
ขอบใจเด้อนี่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปลาพี่น้องช่วงนี้ปลาเพิ่นเอามาแต่น้ำของเนาะปลาหลายปลาปลาพ้อปลามีปลาหยังแหน่นี่
ปลาปึงปลาเกโค
ปลาปึงปลาอ่าปลาไหนปลาปลาหยังปลาปากเออปลาปาก หลายเนาะส่วนปลาน้ำคลองบ้านเฮาขึ้นหลายตัวเป็นแต่นี่ปลาหยังนี่เขาเห็นเขาจะขายหลายๆโอ้ปลาย่อนเด้อพี่น้องเด้อเขาจะเฮ็ดเป็นแต่เป็นแต่ไว้แนวนี้อ่าแล้วก็นี่แม่นบรรยากาศยามแลงพี่น้อง มาเบิ่งอีกอยู่นี่มีกบพี่น้องกบบ้านเฮา กบตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ก็มีหลายเนาะอาหารอีหยังนี่บักพริกจะเป็นงามพี่น้องบักพริกเพิ่นใหม่ๆเลยเนาะเออมาพริกงามแท้ๆอันนี้ป้าพี่น้องป้าน้ำคลองเด้อมาอุดหนุนได้เด้อหน้าตลาดเมืองคงเซโดนนี่เอามาแต่ไสนี่ มาแต่ใต้พุ่นบ่มีปลาพอปลาเพียเนาะปลาย่ออัน โลหนึ่งหกสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยโอ้นี่พะโลหนึ่งห้าสิบพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อใครมาตลาดเมืองโคงนี่นาหน้าป้ายเลยนี่มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะป้าเพิ่นมาใหม่ๆทุกมื้อเลยเด้อแล้วก็มาโซนเบื้องนี้ก็สิมีผักพี่น้องย่างต่อกันมาอีกมีผักโอ้ยมีหน่อไม้ต้มจะเป็นใหม่เนาะงามแท้ๆหน่อไม้ต้มเพิ่นไปเฒ่าไปหามาใหม่ๆบ่นี่งามแท้ๆมื้อเช้านี้ซื้อออกตลาดก็ไปซื้อหน่อไม้ต้มช่วงนี้ยามหน่อไม้ต้มก็ได้กินแต่หน่อไม้คู่มื้อคู่มื้ออ่ามาโซนนี้แม่นผักบัดนี้พี่น้องเพิ่นขายผักเนาะก็สิมีหอยแครงกำลังสิกางออกมาขายพี่น้องช่วงนี้ยามฝนเนาะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกมื้อเลยกำลังหมดฝนแล้วนี่ก็เลยว่าออกมาซื้อของกินก็มาถ่ายคลิปเลยเนาะนี่โอ้ยังมีเห็ดเพาะอยู่เนาะช่วงนี้เห็ดเพาะหลายๆพี่น้องอืมเห็ดเพาะหอยขี้กระต่ายพี่น้องหอยกระต่ายนี่เห็ดเพาะหนังบ้านเราพี่น้องโลหนึ่งแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดนี่เป็นโซนผักเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อยู่เบื้องหลังพุ่นก็สิมีเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีผักหลายแนวช่วงนี้ก็หลายแต่ผักทางใต้เพิ่นพี่น้องผักสู่ผักกะหล่ำหมากเสเวอร์แล้วก็มะเขืออันนี้หมากอันนี้ทางบ้านพี่น้องเอิ้นหมากอีหยังเนาะขอทายหน่อยเด้อนี่ทางบ้านจะเอิ้นหมากอีหยังนี่พี่น้องทางบ้านก็เอิ้นหมากเสเวอร์เนาะแล้วทางประเทศไทยเด้เอิ้นหมากอีหยังก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเพราะว่าสองบ่ค่อยได้เห็นอ่าพี่น้องทางประเทศไทยลงในโซเชียลหรือว่าอิหยังเพิ่นเอิ้นหมากหยังก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อหมากอันนี้มันหมากหยังคอมเมนต์กันได้เด้ออ่าแล้วก็อยู่เบื้องพุ่นก็สิมีเป็นเครื่องแห้งเนาะพี่น้องเนาะพวกเครื่องปรุงหยังเพิ่นก็ออกมาขายอยู่นอกนี่เลยอ่าอันนี้เพิ่นขี่เป็นซาเล้งไปพี่น้องย่างไปเอาปิ้งซี้นก่อนบาทหนึง สำหรับช่วงนี้ก็อยากโปรโมทให้เห็นว่ามีป้าเด้อพี่น้องเด้อ ป้าน้ำคองป้าทางใต้เพิ่นเพิ่นเอามาตลอดเนาะ เป็นป้าทางใต้นี่เพิ่นก็กางขายแบบนี้ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดจุ่มเฮ็ดข้าวเปียกเฮ็ดหยังก็ได้เบิด แล้วละบ่ปิ้งซี้นข้อยข้อยจับมาจากใบเงินโอ้ยจับมาสองใบหนึ่งบัดนี้สองใบเท่านั้นเสียไปตื่มกัน เออ ขอบใจจ้า แต่สำหรับโซนเบื้องนั้นเนาะก็สิเป็นขายผัก เออแล้วให้เบิ่งโซนเบื้องนี้แน่นี่เบื้องนี้ก็สิมีเป็นหมากไม้เด้อพี่น้องเด้อเขาจะขายหมากไม้มีหมากกระโพดนำมีหมากโม่นำช่วงนี้ยังมีหมากโม่อยู่เด้อแล้วก็ช่วงนี้ฤดูของหมากมังคุดเนาะพี่น้องเนาะก็มีเริ่มมีขายแล้วสำหรับเบื้องนั้นอยู่โซนนั้นก็สิมีเขาเจ้ามาขายผักอีกอ่ะเดี๋ยวพายางไปเบิ่งเลยสามันสุดเนอกกระเถิดเลยเขาจะซื้อหยังนี่อยู่เบื้องนี่พามาเบิ่งพามาเบิ่งมีหยังแหน่นี่โอ้ผู้จัดการข่อยฮอดจักโมงจะอยู่ฮอดจักโมงฮอดห้าโมงเนาะเนี่ย <laughs> นี่อู้จะเป็นงามบักพริกเอามาบักพริกเจ้าเองบ่เออจะเป็นงามแท้งามว่าเนาะ
มาเนี่ยนี่เห็นว่าจะมาปิดกำลังมาปิดอยู่นี่
เบิ่งแม่บักพริกพี่น้องเอ้ย งามอีหลี
ว่าตัวนี้
น้ำน้ำเสนี่บ่ปลานางน้ำเสเฮานี่บ่
เอ้ยติมจะพื้นมีดมาอยู่บ่เอ่ย
จะเป็นงามเนาะ
เอาสามอันโลดนะสุมาเห็ดกล้อง
ขายผักพี่น้องได้ผักหยังกะมาเลือกเบิ่งเนาะมีข้าวปุ้นนำเด้อยามแลงถ้าผู้ใดสิเฮ็ดข้าวปุ้นยามแลงเนาะขายผักพี่น้องอยู่โซนเบื้องนี้ใครอยากแต่งกินยามแลงพี่น้องนี่มีหมักไผ่นำเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้มีหมักไฟนำหมากไฟหมากไผ่หมากไฟ <laughs> แล้วมีกรุ๊ปนำมื้อนี้ไผเอากรุ๊ปมาขายนี่มีสีหลอดเนาะแล้วก็มีโตแล่นแล่นนี้แต่ช่วงนี้มื้อนี้เป็นมื้อเลขออกพี่น้องก็สิเห็นเขาจะนั่งขายเลขแบบนี้เนาะเป็นมื้อเลขออกหน้าตลาดเมืองคงสะโดนเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หมองสามแยกนี่แหละสามแยกเมืองคงเนาะเด้สำหรับโซนบนนี้ก็สิมีตำสมเด้อและรถคิวรถจะเป็นอยู่หันอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม หันจะเป็นคิวรถเนาะยามเช้าไปสิเมื่อนครปักเซอีหยังก็มาขึ้นรถอยู่นี่ได้ว่าซั่นซะอ่าอยู่เบื้องนี้เพิ่นได้อิหยังมาขายช่วงนี้
อันยังแน่
นี่ผักอีขู่เนาะและแม่นบ่หัวผักอีขู่ได้เนาะ
แม่น
แล้วก็ผักเทียมไข่มีผักบัวพี่น้องมีหมากกล้วยมีหมากนัดช่วงนี้หมากนัดก็หลายอยู่เนาะโอ้เพิ่นขายห้ำบ่นี่มีห้ำนำเนาะอยู่นี่เนาะใครอยากเอาไปเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูก็มาซื้อหน้าตลาดเลยนี่พอดีสามแยกเลยนี่
ใหม่ๆ
โดยโลเท่าไดฮะ
โลหนึ่งหาพันไป
โลหาพันปลายเนาะเพิ่นขายเป็นสอบ
เจ็ดเต็มสามสิบโล
โอ้สอบหนึ่งแสนเจ็ดพี่น้อง
เลยเลย
ถือว่าถือ
เต็มสามสิบโล
สามสิบ ถือพันปลายน้อยนึงเออ เกือบสองพัน นี่เพิ่นขายมากล้วยพี่น้องอยู่เบื้องนี้เพิ่น มาแต่เบื้องฝากเสเนาะ เพิ่นขายมากล้วยมีหลายนี่เด้ มีมากล้วยมีหมากนัดสวงนี่พี่น้อง แล้วมีหมากทุเรียนนำมื้อวานนี้เห็นมีหมากทุเรียนนำมาจอดอยู่แจ้หั่นแต่ว่าเขาจะไปแล้วมื้อนี้โดนๆสิเห็นเทื่อหนึ่งเนาะ หมากทุเรียน นี่มันบรรยากาศตลาดแรกของเมืองคงเซโดนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ออกมาซื้อปิ้งซีนมากินกับข้าวพี่น้องอยู่ในห้างมีปิ้งตับแล้วแล้วก็เลยว่าซื้อไปเติมอีก แฮ่มื้อเช้าเด็กน้อยเพิ่นก็ว่าจะบ่ได้มาอ่ะ เออ สงสัยเพิ่นบ่เห็น มีหมากไหมนำพี่น้องนี่ทุเรียนเพิ่นปอกขายก็มีได้อยู่นี่ ก็บ่ได้แพงพี่น้อง เพิ่นปอกแล้วเรียบร้อยเนาะกับ แอบหนึ่งแสนแปดแสนสิบนี่แหละพี่น้องมี
ไลฟ์สดไลฟ์สด
มีหลายราคาอ่ะ
เลือกบ่ได้ไลฟ์สด
เออ ขายดีบ่มื้อนี้เจ้า
ขายดีขายดีฝนตกมาขายดีลูกค้าหลาย
โอ้ อีหยังอันนี้
อันมาแพง
มะม่วงแผ่นเออช่วงนี้มะม่วงหลายเนาะเขาเลยเอามาอันนั้น แต่งปรุงแต่งเป็นมะม่วงแผ่นเพื่อให้อยู่ได้โดนปีนี้มะม่วงผู้ใดก็หลายแท้หลายว่า
หลาย
อุ้ยมะทุเรียนจิมันงามเนาะนะ มีแต่งามๆหมอนทองบ่
หมอนทอง แม่น
มีหมอนทองบ่มีสนีมีสนีก็มี <laughs>
นี่ก็มี
อ่าหมักใหม่กับอยู่โซนหน้าพี่น้อง แล้วสิให้มาเบิ่งอีกทางย่างเข้าหานสะหองเด้อผู้ใดมาเมืองโคงเซโดนมาอุดหนุนสะหองแน่เดี๋ยวเขาจะเริ่มมาซื้อปลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขามาซื้อปลาละ อยู่ทางเขาหานสะหองเด้อนี่ป้ายป้ายเมืองโคงเซโดนแบบนี้เนาะแล้วก็ย่างมาอันนี้จะเห็นเขาจะขายไข่เออสิเห็นมีไข่ลูกไข่เป็ดไข่ไก่มีครบเนาะถ้ามาเบิ่งหานสะหองเด้อ อ่านี่ เป็นทางเข้าหานสะหองเด้อพี่น้องเอ้ยย่างมาจังซี่ก็สิเห็นเป็นหานของป่าเขาขายเครื่องเสียงเนาะ แล้วก็หลายๆคนก็สิเห็น สาวโซเพิ่นไปเที่ยวนำเราตลอดนี่
ไปแล้วไล่เจอ
เอ อขายโทรศัพท์นี่ทางย่างเขาไปหานสะหองเด้อทุกคนเด้อผู้ใดอยากมาหาสะหองอยู่ที่ตลาดก็มาได้ แล้วก็ย่างมาอีกก็สิมีเป็นหานโทรศัพท์พี่น้องหานโทรศัพท์เขาจะขายโทรศัพท์ย่างมาย่างมาย่างมาหน่อยนึงเขาก็สิเห็นคนงามๆนั่งอยู่นี่ สาวตาเป็นจังได๋นั่งเหงานอนอยู่ขายดีบ่
บ่ปานใด
บ่ปานใดเป็นหยังมื้อนี้
บ่มีคน
ฝนตก
แม่น
เอ้ นี่เป็นหานของเฮาเนาะทุกคนเด้อมามาอุดหนุนได้เด้อมีกระเป๋ามีเสื้อผ้าของผู้หญิงของผู้ชายครบเซ็ตเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีเป็นเส้นผ้าถุงอ่าแล้วก็เบื้องก็จะเป็นผ้าถุงสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับบรรยากาศตลาดแลงเมืองคงเซโดนก็คึกคืนพอสมควรถ้าผู้ใดอยากกินปลาน้ำคองเนาะก็สามารถมาซื้ออยู่ที่หน้าตลาดได้เลยสำหรับมื้อนี้ฝากอุดหนุนร้านสองในเด้อผู้ใดไกลไปไกลมาได้มาแวะตลาดเมืองคงเซโดนก็อย่าลืมอุดหนุนมาแวะอุดหนุนสองแน่แล้วก็ไปติดตามทางออนไลน์ต่างๆเนาะเฮาสิอัพสินลงทุกๆวันเลยเด้ออย่าลืมติดตามสำหรับคลิปนี้สองต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย